สมรังสีแฉฮุนเซน มุ่งโจมตีไทย เพราะปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง สมรังสีนะครับผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชานะครับแฉกลางเอ็กนะครับฮุนเซนไม่ได้โจมตีไทยเพราะรักชาตินะครับแต่เพราะกลัวเสียผลประโยชน์ตัวเอง หลังไทยปราบสแกมเมอร์หนักนะครับซึ่งเป็นแหล่งรายได้เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ สมรังสีบอกชัดนะครับว่าฮุนเซนโกรธไทยเพราะรายได้ผิดกฎหมายที่เคยใช้หนุนอำนาจตัวเองกำลังถูกปิดตาย เขายังบอกอีกว่าฮุนเซนพยายามเบี่ยงเบนประเด็นด้วยการอ้างว่าไทยทรยศเพื่อปลุกกระแสชาตินิยม ทั้งนี้เบื้องหลังจริงๆ คือผลประโยชน์มหาศาลจากเครือข่ายมาเฟียจีนนะที่ฝังตัวอยู่แถวชายแดนกัมพูชา และเมื่อรายได้ทางทรัพยากรธรรมชาติหมดลงนะครับ พวกเขาก็หันพึ่งอาชญากรรมแทนเลยนะครับนะนี่คือเหตุผลที่การจัดการสแกมเมอร์ของไทยนะครับกลายเป็นภัยคุกคามต่อพวกเขาโดยตรง คุณผู้ฟังคิดว่าเป็นภัยคุกคามหรือเป็นภัยการเมืองครับ ช่วยคอมเมนต์กลับมาหน่อย